สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่เกม Ran Online ครับ วันนี้เราจะมาดูรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Renegade ครับ โดย Item Drop นะครับ ของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Renegade นะครับ หลังจากที่เราได้กำจัดมอนสเตอร์ Renegade แล้วเนี่ย โอกาสที่เราจะได้รับไอเทมที่ drop นะครับ ก็จะมีอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเบอร์หรือว่าแปรงขัดสนิมครับ ต่อมาก็จะเป็น protection potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาครับ ไอเทมต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 1ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 1 ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Seed ครับหรือว่าอาวุธสำหรับ ผู้เล่นใหม่สาย DEX ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal ระดับ high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Mace ครับหรือว่าไอเทมสำหรับผู้เล่นใหม่สาย POW ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Exorcist ครับหรือว่า อาวุธสำหรับผู้เล่นใหม่สาย Int หรือว่าสายเวทมนต์ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal ระดับ high class และก็ระดับ rare ครับ ต่อมาครับจะเป็น Trainee Top ครับเป็นเสื้อสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ต่อมาครับจะเป็น Trainee Bottom ครับหรือว่ากางเกงสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับเช่นกันไม่ว่าจะเป็นระดับ normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Trainee Glove ครับหรือว่าถุงมือสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal ระดับ high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ต่อมาครับจะเป็น Trainee Shoes ครับหรือว่ารองเท้าสำหรับผู้เล่นใหม่ครับ มีโอกาส drop ทั้งหมด 3 ระดับครับไม่ว่าจะเป็นระดับ normal high class แล้วก็ระดับ rare ครับ ไอเทมที่มีโอกาส drop ต่อมานะครับจะเป็น The Hermit Card 1 หรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 1 ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Genel Powder กับ Bell Powder ครับเป็นผงไข่มุกแล้วก็ผงทับทิมครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Sun Card 1 ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 1 แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น Fiber ครับหรือว่าพลอยแดงครับมีความสามารถในการอัปเกรดอาวุธแล้วก็ เครื่องประดับให้ผู้เล่นครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Justice Card 1 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 1 ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Star Card 1 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 1 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น Luxury Protection Potion ครับหรือว่าน้ำยาขัดเงาอย่างดี ต่อมาครับจะเป็น Low Bekdu Crystal ครับหรือว่าผลึกเบกดูแบบอย่างต่ำครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 2 ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น Low Serrak Crystal ครับหรือว่าผลึกเซรักแบบอย่างต่ำ ต่อมาครับจะเป็น The Hermit Card 2 ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู HP ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น Low Hala Crystal ครับหรือว่าผลึกฮัลลาแบบอย่างต่ำ ต่อมาจะเป็น The Sun Card 2 ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 2 แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น MP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Magic Point หรือว่า MP ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Justice Card 2 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น HP Recovery Can ครับหรือว่าน้ำยาฟื้นฟู Stamina Point ของผู้เล่นครับ ต่อมาจะเป็น The Star Card 2 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น Fine Iron ครับหรือว่าแร่เหล็กอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Emperor Card 3 ครับหรือว่าไพ่จักรพรรดิขั้นที่ 3 ต่อมาครับจะเป็น Iron ครับหรือว่าแร่เหล็กแบบธรรมดานั่นเอง ต่อมาจะเป็น The Hermit Card 3 ครับหรือว่าไพ่ฤาษีขั้นที่ 3 ต่อมาจะเป็น Fine Sodium ครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมแบบอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Sun Card 3 ครับหรือว่าไพ่ดวงอาทิตย์ขั้นที่ 3 ต่อมาจะเป็น Fine Crystal ครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Justice Card 3 ครับหรือว่าไพ่แห่งความยุติธรรมขั้นที่ 3 ต่อมาครับจะเป็น Fine Silver ครับหรือว่าแร่ธาตุเงินแบบอย่างดีครับ ต่อมาครับจะเป็น The Star Card 3 ครับหรือว่าไพ่ดวงดาวขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาจะเป็น Silver หรือว่าแร่ธาตุเงินนั่นเอง ต่อมาครับจะเป็นคริสตัลครับหรือว่าแร่ธาตุคริสตัลแบบธรรมดาครับ ต่อมาจะเป็น bone powder หรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกครับ ต่อมาครับจะเป็น Opulent Bone Powder ครับหรือว่าแร่ธาตุผงกระดูกแบบอย่างดีครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น โซเดียมครับหรือว่าแร่ธาตุโซเดียมนั่นเอง ต่อมาครับจะเป็น The Wheel of Fortune Card 1 หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 1 ครับ ต่อมาจะเป็น Meat ครับหรือว่าเนื้อครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวเพิ่มสถานะให้กับผู้เล่นครับ ต่อมาครับจะเป็น The Chariot Card 1 ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็นซอสครับหรือว่าซอสมะเขือเทศเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card 1 ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น Vegetable ครับหรือว่าผักครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ต่อมาครับจะเป็น The Temperance Card 1 ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น corn ครับหรือว่าข้าวโพดครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 1 หรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 1 ต่อมาจะเป็น egg หรือว่าไข่ครับเป็นส่วนประกอบในการผลิตกล่องข้าวครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 2 ครับหรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น The Chariot Card 2 ครับหรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Hangman Card 2 ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาจะเป็น The Temperance Card 2 หรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 2 ครับ ต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 2 ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 2 ต่อมาจะเป็น The Wheel of Fortune Card 3 หรือว่าไพ่กงล้อขั้นที่ 3 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาที่มีโอกาส drop นะครับจะเป็น The Chariot Card 3 หรือว่าไพ่อัศวินขั้นที่ 3 ครับ ต่อมาครับจะเป็น The Hangman Card 3 ครับหรือว่าไพ่คนห้อยหัวขั้นที่ 3 ครับ ไอเทมชิ้นต่อมาจะเป็น The Temperance Card 3 ครับหรือว่าไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงขั้นที่ 3 ไอเทมชิ้นต่อมาครับจะเป็น The Strength Card 3 ครับหรือว่าไพ่หญิงแกร่งขั้นที่ 3 ครับ แล้วก็ไอเทมชิ้นสุดท้ายครับจะเป็น Adonisius Bracelet B แบบ 5 ชั่วโมงหรือว่ากำไล Adonis แบบ B ครับ มีความสามารถในการเพิ่ม EXP 50% ให้กับผู้เล่นครับแล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟู HP MP SP Recovery Amount อีก 0.6% เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรายละเอียดของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Renegade ครับ หวังว่าข้อมูลตรงนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่เข้ามาเล่นเกมออนไลน์และก็ยังไม่มีข้อมูลในการประกอบในการเล่นครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ